สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าว่าที่หวานใจของคุณในอนาคตเขาคือใคร ค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นธาตุราศีคุณหรือเขาได้ ขออนุญาตดูนะคะ ราศีพิจิก ธาตุดิน ราศีกรกฎ ธาตุลม เมถุน ตุล กุม ราศีพฤษภ ราศีมังกร ธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู ราศีมีน มาดูนะคะว่าว่าที่หวานใจของคุณในอนาคตเขาคือใครนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้ อาจ อาจจะเป็น vice versa ได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ The Emperor หกไม้ Page of Cups Page of Pentacles Devil ขออนุญาตปิดนะคะ Devil ว่าที่หวานใจของคุณในอนาคตนะ เขาคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะ อาจจะเป็นเขาคนนี้มีความเป็นผู้นำ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการได้ หรือเกิดในราศีเมษได้ เขาคนนี้เป็นคนที่มีกำแพงด้านความรักได้นะ อาจจะดูนิ่งๆใส่คุณในตอนนี้นะ แต่ว่าคุณและเขานะมีพลังงานดึงดูดกันนะคะ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขานะ เขาไม่สามารถลืมคุณได้นะ ยังคงแบบไม่ว่าไปไหนนะ ยังคงมีคุณอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขา คุณอาจจะเป็นคนที่มี sex appeal ที่สูงนะคะ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ มีแรงดึงดูดนะคะ หรือว่าเขาก็มีความผูกพันกับคุณมานะคะ มีแรงปรารถนา มีสิ่งยั่วยวนก็ได้ คุณอาจจะดูแบบรูปร่างดีหน้าตาดีนะคะ เขาไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้ Page of Pentacles นะ เขามองว่าคุณน่ารัก น่าทนุถนอมในสายตาของเขา เขาอยากจะดูแลคุณนะคะ Page of Cups นะ เขามีความรู้สึกตื่นเต้นนะ เมื่อได้อยู่ใกล้กับคุณ รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ เวลาเจอกับคุณได้ คุณอาจจะทำให้เขาหัวใจเต้นแรงได้ เขาคนนี้อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกได้ถึงพลังงานแห่งความดึงดูด พลังงานของความมีความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้กับคุณ เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ Six of Wands เหมือนเขาได้เลือกคุณแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เขามงลงมาที่คุณแล้วนะ คุณได้รับการเลือกจากเขา หรือว่าตอนก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนมีกำแพงทางด้านความรักความสัมพันธ์ได้ เขาได้เหมือนกับทลายกำแพงในหัวใจของเขาลงนะคะ เพราะว่าได้เจอคนที่ใช่อย่างคุณแล้วนะคะ สามเหรียญ The Tower ห้าเหรียญ เจ็ดไม้ Page of Wands คุณและเขานะคะอาจจะเคยจบความสัมพันธ์ไปแบบกระทันหันได้ไม่ทันตั้งตัวได้นะคะ เขาคนนี้ยังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่ เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะ มี passion กับคุณนะคะ เหมือนเขาและคุณมีประเด็นกัน มีความไม่เข้าใจกันนะ ตอนนี้เขารู้สึกเหงาเมื่อไม่มีคุณอยู่เคียงข้าง เขาอยากจะมาง้อขอคืนดีแล้วนะคะ เพราะว่าเขาได้รู้หัวใจตนเองว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เขาอยากจะใส่ความพยายามนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ อยากจะมีความมุ่งมั่นทำบางสิ่งบางอย่างหรือ take action ในความสัมพันธ์ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารหรือมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ สามเหรียญ The Hermit สามดาบ เก้าเหรียญ สี่เหรียญกับเจ็ดดาบ เขาคนนี้นะ ถึงแม้ว่าเขาจะหันหลังจากคุณไปแล้วก็ตามนะ มีการ move on กันไปหรือไม่พูดไม่คุยกัน แต่เขายังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่ ยังคงอยากรู้เรื่องราวของคุณนะคะ The Hermit ก็คือแอบส่องแบบไม่ให้คุณรู้ตัว อาจจะไม่แสดงตัวตน อาจจะไม่ได้กดไลค์กดแชร์ให้คุณได้รู้นะ แต่เขายังคงส่องคุณอยู่เสมอนะคะ และเขาก็รู้สึกเจ็บปวดเสียใจกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา เขาอาจจะเคยตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา แล้วเขาก็เหมือนได้รับผลกรรมในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณไว้นะ เขาเสียใจ ตอนนี้คุณเป็นเก้าเหรียญ คุณหันมาที่การโฟกัสที่ตัวเอง คุณค่าในตนเอง ตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์ มีออร่านะคะ ในแบบที่คุณเป็นนะคะ คุณอาจไปโฟกัสเรื่องการเงินของคุณ ความสุขของคุณนะคะ เขาก็เห็นคุณนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกแอบหวงแหนคุณนะคะ รู้สึกว่า กลัวเหมือนกันนะคะ มีความกลัวว่าจะสูญเสียคุณไปนะคะ เมื่อแบบมีคนมาให้ความสนใจคุณ มีคนมากดไลค์หรือมาคอมเมนต์คุณนะคะ เขาเริ่มรู้สึกว่าคุณมีความหมาย มีคุณค่าในสายตาของเขา เพราะว่าเหมือนเขาก็ได้รู้หัวใจตนเองในวันที่ไม่มีคุณอยู่เคียงข้างแล้วนะคะ เจ็ดถ้วย Judgment ปิด Judgment นิดนึง Two of Cups Six of Swords สามดาบ เจ็ดถ้วยนะคะ เหมือนว่าคุณเป็น คุณเป็นคนที่ ที่ใช่นะ คุณเป็นคนที่ตรงสเปคนะคะ ตรงไทป์เขานะ เป็นคนที่เขาอาจจะเคยวาดฝันว่าอยากจะได้คนแบบนี้นะคะ เป็นแฟนนะคะ หรือว่าคือ คือ คือคุณสามารถแบบว่ามีคุณสมบัติตรงทุกข้อที่เขาต้องการได้นะ ถูกทุกข้อนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีการฝันถึงกันเป็น soul connect กันได้นะคะ Judgment คือเหมือนว่าคุณเป็นคนที่เขาเฝ้ารอ หรือคุณเป็นคนที่เขาเคยคิดนะคะว่าอยากจะได้คนแบบนี้เป็น อ่า เป็นคู่ชีวิตนะคะ หรือว่าเขาเชื่อว่าการที่คุณและเขาเจอกันนะคะ เพราะว่าพรหมลิขิตนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาได้รู้หัวใจตนเองว่าเขารักคุณนะ Two of Cups เขามีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณ เขาก็แอบเสียใจนะกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจ Six of Swords คือเขาอยากจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนะที่มันมีปัญหามีประเด็นอยู่ในตอนนี้นะ พาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ คือเดินหน้าผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นนะคะไปพร้อมกับคุณนะคะ เขาจะกลับมา ทำบางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ Two of Cups กับหนึ่งไม้ ไพ่พิเศษ โอ้ไม่เอาเยอะไปนะ The Sun เก้าเหรียญ เขารู้สึกเสียใจนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เขาเคยตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปนะคะ เหมือนตอนนี้ เขาได้รู้หัวใจตนเองแล้วว่าเขารักคุณนะ เขาอยากจะอยู่เคียงข้างคุณนะ อยากจะสบตากับคุณ อยากจะจับมือกับคุณ ว่าคุณเป็นความสุขของเขานะ เป็นความสดใส เป็นความอบอุ่นใจ เป็นพื้นที่ safe zone สำหรับเขา การที่คุณไปโฟกัสนะคะในความสุขของคุณนะ เห็นคุณค่าในตนเองนะ โฟกัสเรื่องการเงินของคุณ ทำให้คุณมีเสน่ห์นะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ สิ่งนี้คือเป็นพลังงานดึงดูดของคุณนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หนึ่งไม้ มี passion มีแรงปรารถนานะคะ เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ผลกระทบ พัวพัน ไม่เข้าใจกัน เปิดใจ พักผ่อน คุณหรือเขานะอาจจะเป็นคนที่ชอบพักผ่อนกางเต็นท์ตามป่าตามเขาได้นะคะ คุณและเขามีความไม่เข้าใจกัน มีการเดินหันหลังให้กัน มีความทะเลาะกันนะคะ เขาได้รู้แล้วการที่ไม่มีคุณนะมันส่งผลต่อความรู้สึกของเขานะ เหมือนเขาได้รู้หัวใจตนเองในวันที่ไม่มีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ ตอนนี้เขาจะกลับเข้ามาพัวพันในชีวิตของคุณนะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะ สูงโปร่งนะ บุคลิกดี เขาจะเข้ามานะ เขาอยากจะให้คุณเปิดใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะ คิดทบทวน มีคุณค่า พื้นที่แห่งปัญญา เขาได้คิดทบทวนเรื่องราวของคุณนะ วนไปวนมาไม่สามารถ move on จากคุณได้ เพราะว่าคุณมีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของเขา เขาได้รู้คุณค่าในตัวของคุณแล้วว่าคุณมีค่ามีความหมายสำหรับเขานะคะ พื้นที่แห่งปัญญาเขาอาจจะมีการขอพรจากองค์พระพิฆเนศได้นะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ค่ะ ก็ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่นะสำหรับนี้ สวัสดีค่ะ